สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้เจอกับผมสีหนุ่มคนเมืองทางช่องสีหนุ่มยางครามเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้นำบรรยากาศในร้านหมูกระทะมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ คนโบราณบอกว่าจะไปกิ๋นจิ๊นบ่ดายนะ มันจั้งเป๋นด้อยนะ สมัยโบราณ ยุคข้าวยากหมากแพง อาหารเขียมสมัยโบราณเนาะนะ ปัจจุบันร้านหมูกระทะเต็มบ้านเต็มเมืองนะ กิ๋นจิ๊นบ่ดายกั๋นเป๋นวงเป๋นวงเนาะ <laughs> หมูกระทะเป๋นอาหารยอดนิยมของคนยุคปัจจุบันนะฮะ ว่าจะมีงานสังสรรค์กิ๋นเลี้ยงอะหยังก็มักจะหมูกระทะนี่แหละง่ายดี แล้วก็สะดวกสบายนะ เป๋นอาหารยอดนิยมในยุคนี้นะครับ ความเป๋นไปเป๋นมาของหมูกระทะเป๋นจาใดนะฮะ ลองมาฟังกั๋นนะฮะ จากตี้ไปค้นคว้านะ ทำหื้อทราบว่าหมูกระทะหรือเนื้อย่างเกาหลี หรือหมูกระทะ มีต้นกำเนิดอยู่ในประเทศเกาหลีในช่วงสงครามแบ่งแยกดินแดน ในวันที่กองกำลังฝั่งเกาหลีเหนือถูกปิดล้อมด้วยกองทหารของเกาหลีใต้ อากาศช่วงนั้นร้อนมาก กลางทะเลทรายเช่นนั้น เหล่าทหารถูกปิดล้อม นอกจากจะต้องทรมานจากสภาพอากาศแล้ว ยังต้องทนกับความหิวโหยแหมตวย ย่างเข้าสู่วันที่ 5 ทหารฝั่งเกาหลีเหนือเริ่มอดตายไปทีละคนนะ พลเอกปาร์คจีซุกดำรงตำแหน่งในกองขณะนั้น จึงสั่งให้ทหารช่วยกันจับหมาที่อยู่บริเวณนั้นมากิน คือหมากระทุ หมากระทุเป็นหมาสายพันธุ์หนึ่งของประเทศเกาหลี พบมากตามทะเลทราย หลายคนเชื่อว่าเป็นสัตว์ที่มีพิษจึงบ่กล้ากิน แต่การที่ต้องอดอยากเป็นเวลา 5 วัน ทำให้กองทหารของฝั่งเกาหลีใต้ทนบ่ไหว ทั้งหมดจ้วยกั๋นจับหมากระทุมาแล่เนื้อเป็นชิ้นบางๆ และเอาไปวางบนแผ่นหิน เดชะบุญ แผ่นหินกลางทะเลทรายที่ร้อนจัดเปลี่ยนหน้าที่เป็นกระทะอย่างไม่ตั้งใจ เนื้อหมากระทุสุกได้ที่ส่งกลิ่นหอมไปถึงกองกำลังฝ่ายเกาหลีใต้ จนทนไม่ไหว เข้ามาขอร่วมรับประทานกับกองฝั่งทหารเกาหลีเหนืออย่างเป็นกันเอง นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ทั้งสองดินแดนได้หันหน้าเข้าหากัน โดยมีหมากระทุเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างชาติ หลังจากเหตุการณ์นั้นเองทำให้ชื่อเสียงของหมากระทุเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพ และเมื่อทุกคนได้รู้ว่าหมากระทุไม่มีพิษและสามารถกินได้ หมากระทุจึงถูกล่ามาประกอบอาหารอย่างกว้างขวาง เพราะมันสื่อถึงการสังสรรค์ของมิตรแท้ จนหมากระทุมีจำนวนลดลงจนน่าใจหาย รัฐบาลเกาหลีจึงให้หมากระทุเป็นสัตว์สงวน อนุรักษ์คุ้มครอง ในปัจจุบันหมากระทุมีจำนวนไม่ถึง 10 ตัว ถือเป็นสัตว์หายาก เมื่อเป็นเช่นนั้น ชมรมคนชอบกินหมากระทุจึงหันไปกินเนื้อหมูแทน และเปลี่ยนชื่อจากหมากระทุมาเป็นหมูกระทะจนถึงทุกวันนี้ครับ ได้กี่ปี๋แล้วเนี่ย
ได้ 6 ปี๋ป๋าย 7 ปี๋ละ
7 ปี๋ป๋ายนี่หมายถึงว่า จาก
ขายหมูกระทะอย่างเดียวเนี่ย
ตี้อื่นจากหมายความว่าบ่ใช่เฉพาะตี้นี่ ย้ายมาหลายตี้แล้วมั้งก่อ เออ แล้วอัน นี่หยังมาทำหมูกระทะ อย่างอื่นบ่ทำอ่ะ
ก็เพราะว่าคนเจียงใหม่มันชอบกินหมูกระทะ
เออ
เออ มันก็
อันดับแรกกำไรถ้าจะดีนี่
กำไร กำไรจะได้เหมือนนักนิดๆหน่อยๆ
ฮะ
พออยู่ได้นะเจ้า
เฮาชอบตวยเนาะ
เฮาชอบตวย
เออ
เฮาอาศัยว่าเฮาชอบกินหมูกระทะ
เออ
เราชอบกินก๋วยเตี๋ยว
เออ
กินขนมเส้น ชอบกินหมูกระทะ
อยากทำในสิ่งที่ชอบ
ใช่แล้ว
แล้วมันมีความสุขเนาะ
ใช่ ใช่
อ๋อ เหนื่อยป่ะ อิดป่ะ
อิด
ฮะ
อิด
มันย่อยเนาะ
ย่อยตี๋นย่อยมือ
ย่อยตี๋นย่อยมือ
เออ สมมติว่าชอบก็คือว่า เออ มันมีความสุขอะ
เออ
ในการ
มัน
มันชอบ
คำว่าร้านหมูกระทะเนี่ย มันไม่ได้ขายแค่หมูกระทะอย่างเดียวเนาะ
เออ
มันมีส้มตำ มีไอติม มีแหมหลายๆ อย่าง รวมไปถึงเครื่องดื่ม เพราะนั้นมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่ามีบริการหลายอย่างในอันเดียวเนี่ย คนใจ๋บ่เย็นนี่ก็บ่ลุกเหมือนกั๋นเนอะ
ใช่
จังมิ่งก่อ
เนี่ยมันมิ่งก่ะ
<laughs> มิ่งหื้อลูกค้าเนาะ มีเป๋นเตื้อเนาะ
มีเป๋นเตื้อ
นับ 1 ถึง 10 เนาะ เออ
นับ 1 ถึง 100
นับ 1 ถึง 100 เออ ปัญหาที่ยังเจอเนี่ย ส่วนมากแล้วอะหยังพ่อง
ปัญหาก็คือว่าลูกค้ามันกิ๋นเหลือเนาะย่างเหลือในกระทะอย่างอะค่ะ
กิ๋นเหลือ ก็เฮาก็มีกติกา ไม่ใช่ว่าถ้ากิ๋นบ่หมดจะปรับอ่ะ
เขาก็กิ๋นแม่หักแล้วก็กิ๋นเหลืออยู่
กิ๋นเหลืออยู่
กิ๋นบ่ไหวแล้ว
เออ
เขาก็ต้องปรับ พอปรับเขาแล้วเขาก็จะโขด เขาก็จะ
เออ แล้วบัดนี้
นิดหน่อยๆ
บ่กึ๊ดจะไปเยียะอย่างอื่นแล้วกะ
เออ เฒ่าละ
เออ จะอยู่กับหมูกระทะเนี่ย
ถ้าย้ายก็คือแบบเนี้ยละ
บ่เยียะอย่างสักอย่างแล้วเนาะ
เยียะละ
นึกว่าอยากจะไปเปิดร้านอาหารอย่างอื่นแหมเนี่ย
โอ้ เยียะบ่จ้าง
ฮะ โอ้ย
เยียะบ่จ้าง
เป๋นเยียะใก้หมูกระทะแล้วเนาะ เออ ตั้งแต่ทำมาก็เริ่มทำหมูกระทะ ตะฮอดบ่าเดี่ยว
จ้ะ
คือหันมานะ เขาเปิดร้านหมูกระทะเนี่ยประเดี่ยวประดาว แล้วก็มันก็ไปบ่รอดอะ ไปถึงดวงดาวอะ มีเยอะนะ บางเดือน 2 เดือนแล้วก็ย้าง มาแวะมาแวะไปเหียอะ แต่รู้สึกว่าของร้านเจล่าเนี่ยจะอยู่ได้เมินได้ยาว มี เปิ้นฮ้องว่า มีอันอย่างเป๋นจุดยึดอะ ว่าจะอยู่ตรงเนี้ย อยู่จ๋นได้ อย่าง
เขาก็จะว่า เออ จะทำทุกอย่างให้มันดีไง เออ อันไหนที่มันบ่ดีเขาก็จะเอาขว้าง
เออ
จะทำให้มันดีๆ ไง
ฮะ
ใจ๋นะว่า เออ จะทำให้มันดี
ๆ เอาใจ๋เขามาใส่ใจ๋เฮาเนาะ ของบ่ดีเฮาก็บ่อยากหื้อเปิ้นเนาะ
เขาชอบอันไหนเขาก็จะเอาอันนั้นมา อันบ่ดีเขาก็จะบ่เอามา
เออ
เขาจะเอาอันลำๆ มา ยังไงฮะ
เพราะนั้นก็เลยได้ใจ๋ลูกค้า